Bonjour ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่านะคะ ในคลิปนี้พี่ตี๋ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูค่ะ ลองฝึกเขียนคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ลองเอามาฝึกอ่านกันนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสก็อ่านว่า VOCABULAIRE นะคะ VOCABULAIRE ตัวหนังสือเล็กหรือใหญ่ไปยังไง คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่พี่ตี๋ก็ลองทำดูนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า la famille la famille แล้วก็จะมีในกลุ่มของคำศัพท์ La situation familiale อันนี้อ่านว่า La situation familiale ออกเสียงตัว L ด้วยนะคะ คำนี้แปลว่า สถานภาพทางครอบครัวนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ L'entourage L'entourage อันนี้ก็จะแปลว่า คณะผู้ติดตามนะคะ <laughs> อันนี้แปลตรงตรงตัวเลย เรามาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกก็คือเกี่ยวกับ La famille ครอบครัวนะคะ Les les grands-parents อันนี้แปลว่าผู้อาวุโสนะคะ ก็จะมี le grand-père le grand-père แปลว่าปู่หรือตานะคะ คุณปู่คุณตาค่ะ La grand-mère la grand-mère แปลว่าคุณย่าหรือคุณยายนะคะ Les parents les parents แปลว่าผู้ปกครอง ก็จะมี le père แปลว่าคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ la mère la mère คุณแม่ ต่อไปนะคะ Les enfants les enfants แปลว่าลูกๆ Le fils, le fils ลูกชายค่ะ Le fils unique, le fils unique ก็แบบก็จะแปลว่าลูกชายคนเดียวนะคะ La fille, la fille ลูกสาว La fille unique, la fille unique ลูกสาวคนเดียวค่ะ Les frères et sœurs ก็แปลว่าพี่น้อง ก็จะมีนะคะ Le grand frère, le grand frère แปลว่าพี่ชาย Le petit frère, le petit frère แปลว่าน้องชาย La grande sœur, la grande sœur พี่สาว La petite sœur, la petite sœur น้องสาวค่ะ Le petit fils, le petit le petit fils หลานชาย La petite fille, la petite fille หลานสาว L'oncle, l'oncle คุณลุงนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเหมารวมไปเลยนะคะ ก็จะรวมทั้งคุณอา คุณน้าแล้วก็คุณอาที่เป็นเพศชายค่ะ ต่อไป la tante, la tante ก็แปลว่าคุณป้านะคะ เช่นเคยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเหมารวมไปเลยนะคะ ก็จะเป็นคุณน้าคุณอาที่เป็นเพศหญิงค่ะ Le cousin, le cousin อันนี้แปลว่าลูกพี่ลูกน้องนะคะ ที่เป็นเพศชาย La cousine, la cousine ลูกพี่ลูกน้องที่เป็นเพศหญิง Le neveu le neveu นี่แปลว่าหลานชายนะคะ คำนี้อ่านว่า la nièce la nièce อีกรอบนะคะ la nièce แปลว่าหลานสาวค่ะ คำนี้นะคะ กลุ่มนี้ ก็คือ La situation familiale La situation familiale แปลว่าสถานภาพทางครอบครัวนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ดังนี้ค่ะ Le mari le mari แปลว่าสามีค่ะ La femme la femme แปลว่าภรรยานะคะ Marié marié แปลว่าสมรส แต่ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเติมตัวเออต่อท้ายนะคะ Célibataire célibataire célibat célibataire แปลว่าโสดค่ะ มาดูกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มนี้ค่ะ คณะผู้ติดตามนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็คือ L'entourage L'entourage คณะผู้ติดตามนะคะ คำแรกก็คือ อันนี้ได้ยินบ่อยนะคะ L'ami l'ami ก็แปลว่าเพื่อนนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเติมตัวเออต่อท้ายนะคะ ก็อ่านเหมือนกันนะคะ l'ami คำนี้ไม่ค่อยได้ยินนะคะ คนฝรั่งเศสจะไม่ค่อยใช้ เห็นคุณครูบอกว่าส่วนมากจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ก็อ่านว่า le pote หรือ la pote อันนี้ก็แปลว่าเพื่อนนะคะ คำนี้ le collègue หรือถ้าเป็นเพศหญิงก็จะอ่านว่า la collègue collègue แปลว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ คำนี้ก็ได้ยินบ่อยนะคะ Le copain Le copain อันนี้เป็นเพศชาย ก็แปลว่าเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทค่ะ ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะอ่านว่า la copine la copine la copine นะคะ อันนี้เป็นเพศหญิงก็แปลว่าเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทค่ะ คำนี้นะคะ le voisin le voisin อันนี้เป็นเพศชาย แปลว่าเพื่อนบ้าน ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะอ่านว่า la voisine la voisine เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นเพศหญิงนะคะ คำนี้ค่อนข้างที่จะเฉพาะนิดหนึ่งนะคะ คำนี้จะไม่ค่อยได้ยิน ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใช้ศัพท์สองคำนี้นะคะ จะเป็นในกลุ่มบางอาชีพ อย่างเช่นทนายความหรือนักกฎหมาย อันนี้รู้ไว้นะคะ <laughs> เผื่อได้ยินค่ะ Le confrère Le confrère ถ้าเป็นเพศหญิงนะคะ อ่านว่า la consoeur la consoeur ก็จะแปลว่า เพื่อนร่วมงาน เพื่อนรุ่นพี่ หรือเพื่อนรุ่นน้องนะคะ อันนี้เราจะไม่ค่อยได้ยิน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใด ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือการเขียนนะคะ การออกเสียง อันนี้ก็ถือว่าเรามาฝึกทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ พี่ติ๊กก็ฝึกเรียน ฝึกอ่าน ฝึกเขียน เหมือนเหมือนกับคนที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆค่ะ คือการเขียน การเขียนนะคะ ก็จะทำให้เราจำคำศัพท์ได้ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียนช่วยได้หมดเลยนะคะ ช่วยพัฒนาทักษะในภาษาฝรั่งเศสค่ะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Au revoir.